เดี๋ยวเริ่มใหม่เลยขอโทษที สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่เอาปุ๋ยไปใช้แล้วเนี่ยผลเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ก็ดกขึ้นงามแล้วก็กรอบหวานนะอันเนี้ยใช้ดีมากเลยกรอบหวาน จากไม่เคยใช้ต่อเนื่องมาเลยเนี่ยที่มาอีกก็มาเอาไปอีก
อันที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ปลูกอย่างนี้มากี่ปีแล้ว
10 กว่าปี20ไปแล้วมั้ง
20 ปีแล้วเหรอ
โหนาน
อยู่กับฝรั่งมาตลอด
นานค่ะ
ใช
ใช่
่
แล้ว ได้เห็นฝรั่งอะไร ที่แบบนี้บ้างหรือเปล่า
ที่มาขายเนี่ยเขาบอกใกล้หนูอร่อยที่สุดกรอบ
เหรอ
หนูเคยรับเจ้าอื่นไปขายมันขายไม่ดีเหมือนเอาของแม่ไป
จริงจริง มันหนึบอะพอฉีดนี่แล้วกรอบแบบ
มันไม่หวานอ๋อ
20 ปีมาแล้วก็ดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหม
ไม่ดีอะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยดีใช่ไหมไม่สวยไม่อร่อยไม่อร่อย ไม่กรอบเหรอ
เวลาเขาผิวเนี่ยผิวขาวยังไม่สุกเลยนะเฉาะแล้วดังต๊อกต๊อก
อ่า
มันกรอบ
กรอบ
มันไม่นิบนึบ
หวาน
ใช่
ใช่
ดูแล้วแบบว่ารสชาติมันต่างกับชาวบ้านเลยป่ะ
โหต่างก็ขายสมุทรปราการ
ต่างกันเยอะค่ะเพราะว่า
เหรอ
เขาบอก
เขาติดใจกันเยอะเลย
ไม่เหมือน
เหรอ
ที่อื่น
หวาน
จริง
ท่านให้เธอไปตั้งชื่อว่า ฝรั่งครอบจักรวาล เข้าใจเปล่า
จ้ะ
แล้วตั้งแต่นั้นมาใช้ตลอดหรือเปล่า
ใช้
เออ
เหยาะเหยาะ ใส่น้ำกินเลย
ใช่ ฉีดที่ไหนบ้าง
บดทั้งดินพระถี
ตั้งแต่หัวลงท้ายเลยเหรอ
นั่นแหละ
ตั้งแต่ยอดลงข้างล่างเลยค่ะ
เหรอ
ใช่
ผมแตกหมด
แล้วดูใบเบยก้านเกิ้นดีเปล่า
ออกดีค่ะ
โอ้ หนูบำรุงอย่างดีแตกตอนนี้ตุ่มโอ้โหเยอะ
ตุ่มออกเยอะเกินไปเหรอ
ดก
ผู้ช่วยไม่ไหวแล้วเด็ก
แต่ผู้ช่วยเกษียณแล้วแต่เกษียณ
เออก็เด็กแล้วเหรอ
หนูทำไม่ไหวอ่ะ
แล้ว
ช่วยกัน
ปกติมันมีฤดูมันหรือเปล่าฝรั่งอ่ะ
ถ้าบำรุงดีๆนะถ้ามีอะไรยาดีๆอะไรมันจะออกตลอด
ทั้งปีเหรอ
ใช่สมมติเราโผล่มาหน่อยอย่างเงี้ยถ้าไม่มีดอกปั๊บเราเก็บเลย แล้วออก
แล้วเดี๋ยวมันก็มาใหม่อีก
มาถ้าไม่มีแล้วก็เก็บอีก
แล้วที่ผ่านมานี่มันออกตลอดหรือเปล่า
ที่ผ่านมาก็หนูไม่ค่อยดกอ่ะถ้าหนูได้อันนี้ไปแล้วก็
ตอนก่อนจะใช้เนี่ยไม่โดก
ไม่ค่อย
ต้องรอเป็นฤดูกาล
ใช่
พอใช้นี่ไปไม่มีฤดูเลย
ดกตลอดหนูมีตลอด
ของคนอื่นเขาหมดแต่ของแม่ยังมีอยู่ค่ะ
ถามลูกสาว
เหรอเหรอเหรอ
พอหนูเอาของแม่ไปขายลูกค้าติดใจแต่หนูรับคนอื่นไปมันเหมือนแบบมันยังมันไม่หวานกรอบข้างใน
เหรอ ไม่ประทับใจ
มันผิดกับแม่
แต่
อันนี้ถ้าขาดนี้ก็ตายเลยสิ ใช่ไหม
หนูโอ้หนู
แล้ว
ใจเลยนะ
เวลานี้ถ้าขาดอันนี้ก็ถือว่าขาดใจเลยดิ แล้ว ต้นไม้ก็แข็งแรงนะ แล้วก็จะไม่มีอะไรวะไม่มีศัตรูพืช
ที่ขนุนน่ะ ขนุนลูกดกโอ้โห
โอ้เนี่ยขนุนดกแกะขายทุกวันเลยนะหลวงพ่อ
โอ้โหเดี๋ยวรวยตายแล้ว
ยายแกะขายทุกวันเลย
เหรอ
แล้วขนุนอ่ะเขาถามว่า
ข้าวเหนียวขายหนูก็ไปวิ่งขาย
ลูกใหญ่เปล่า
ลูกโอ้โหลูกเล็กลูกใหญ่มิตรยวง
อะไรนะคะ หวานจังเลยหลวงพ่อ
ว่าแล้ว หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
ด้วย
เห็นไหม แสดงว่า
มีสามต้นนะขนุน
ไอ้นี่นะ อย่าอะไรอย่าเอาไปใช้โดยที่ไม่ช่วยกันทำมาหากินถ่ายวิดีโอมาด้วยส่งไป
ส่งไป
ผมส่งไป
ไอ้เขาติดต่อเธอเนี่ยอันนี้ก็ถ่ายหน่อยเช้า สมมติว่าวันไหนเนี่ยเด็ดไอ้หรือว่ามันออกดอกอะไรเนี่ยถ่ายมาหน่อยส่งให้คุณปันปันหน่อย
อ๋อเดี๋ยวส่งให้ดูเอาอะไร
ฮะ คุณปันปันเขาจะไปบอกว่าเนี่ยออกอีกแล้วแล้วถ้าเผื่อว่า ขนุนคุณยายเหรอ
ขนุนแม่นี่แหละค่ะแต่ว่าแม่ช่วงแม่ไปปฏิบัติธรรมยายก็ต้องจัดการเอง
นี่ ยายแล้วยายฉันบ้างหรือเปล่า
โอ้โห
ยายเขาก็ <laughs> แกะขายหนูวิ่งขายเมื่อวานเนี้ย
เหรอ
กล่องละ20 บาท
หวาน
แล้วได้ชิมบ้างหรือเปล่า
หวานเจี๊ยบเลยเขาบอกหวานเจี๊ยบเลยคนกินเขาซื้อแล้วเขาแกะกินเลยว่าหวานจังเลยขนุนต้นเองปะเนี่ยบอกต้นเอง
ขนมหวาน เขาบอก เขาบอกของคนอื่นเขาไม่เห็นมีลูกทำไมต้องมัน
ดกเหลือเกินหลวงพ่อ
ดกจริง
เป็นนั้นว่าในสวนมีอะไรดีหมดใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอ้ยทุกอย่างนะหนู
ประหยัดด้วยเปล่า
อย่าง
ไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยอย่างอื่นนะปุ๋ยอย่างอื่นจะใช้ไม่ได้นะ
ปุ๋ยอะไรเลย
งามแตกดีจังเลยนะ แตกออกตุ่ม
รสชาติดีด้วยแล้วยิ่ง
ดีเนี่ย
โหลูกผิวพรรณสวยงามนะ
อร่อย อร่อย
แมลงไม่เกาะด้วย
ไม่มีจ้ะ
เพราะว่า ผลไม้หรือพืชเนี่ยไอ้ต้นไม้เนี่ยมันแข็งแรงแมลงนี่นะมันไม่ชอบพอมันกินเข้าไปปั๊บเหมือนกับ เชื้อโรคไม่เข้าไปในตัวคนที่มีกำลังวังชามีภูมิต้านทาน อ้าว เดี๋ยวผมขอเบอร์คุณปันปันเอาแลกไลน์กันดิเอาจะได้ไป
แรกไรก็ลูกสาวหนูทำไม่เป็น
นี่ เอางี้ดีกว่าไอ้คุณปันปัน
ครับ
ผลผลิตเท่าไหร่รับซื้อเลย
ผมเหรอหมายถึงว่าเรา
เขาก็ส่งมาเดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวนี้เขาเป็นฝ่ายการตลาด
อ๋อได้ได้
เขาจะมีออเดอร์เธอให้มันแพ็คปุ๊บ
หนูก็มา
แล้วก็
ขายสมุทรปราการอะ
อะไรนะ
หนูก็เคยส่งพัสดุมาถวายสังฆทาน
มาเดี๋ยวส่งไปทั้งทั่วประเทศเลย อันนี้ส่งไปในไลน์ บอกว่าวันนี้มีกี่กิโลคาดว่าพรุ่งนี้มีกี่กิโล
เยอะ
รายงาน
ตัดทีเป็นตัน
อันนั้นนะไม่ต้องไปเดินทางมาแล้วไอ้สมุทรปราการ
โอ้เยอะต้องมาไม่ทัน
เพราะอะไรติด
โอ้ ค่าออกทีนะ อาทิตย์ละตันสอง
ไม่เดี๋ยวจะขายทั่วประเทศ
ตัน โอ้โห
โอ้โหอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำอะไร
หัวจริง
เดี๋ยวจะออกแบบแพคเกจจิ้งไอ้
ฮะเดี๋ยวผม
ออกแบบแพคเกจจิ้ง
ใช่เดี๋ยวผมไปเคลียร์กับพวกพี่
อ๋อไปเคลียร์กับไอ้พวกนู้น
ได้ได้
เดี๋ยวแพ็คละโล
ครับ
ซื้อถุงปิ้นไปเลย อันนี้ชื่ออะไร
นะ
เธอชื่ออะไร
ชื่อส้มค่ะ
ส้มเหรอ
ส้ม
เดี๋ยวติดต่อแผนกขาย แผนกผลิตอยู่บ้านไม่ต้องไปไหนไม่ต้องขับรถมานู่นนู่นนี่ แล้วเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเขาเรียกพิมพ์ไอ้อะไรวะถุง ใส่ไป1 กิโล1 กิโลแล้วก็แปะ สติ๊กเกอร์แล้วเดี๋ยวจะบอกให้บริษัทรับส่งมันไปเอาของแล้วไปส่งไปเลย แล้วนี่ก็โอนเงินให้เธอ เข้าใจเปล่า อันนี้ไอ้ปันปันอย่าลืมนะให้พวกเองอ่ะ
เขียน ผมต้องไปคุยกับพี่พวกพี่ๆเขาด้วยเพราะว่าผม
เป็นประชุมกันฮะ
เขาทำอะไร
ค้าขาย
คะ
เขาเป็นนักธุรกิจ
เออ
ชื่อว่าธุรกิจศรีวิไล
<laughs>
อ๋อ
เนี่ยเขาขายของพวกที่ไอ้แม่แม่ทั้งหลาย
ใช่
ที่ใครมีอะไรผลิตดีๆอย่างเงี้ยโอ้โหตลาดต้องการ เธอก็ไปตั้งราคาของเธอมา เดี๋ยวเขาก็จะไปบวกนิดหน่อย ให้มีค่าการศึกษา <laughs> เข้าใจป่ะไม่ต้องไปทำอะไรมาก เอ้ยขายไปทั่วประเทศ ไม่ได้ขายแค่ตันเดียวตันเดียวกระจอก
อืมใช่
ใช่ป่ะ
ถ้าออกเยอะนะตันหนึ่งเอาไม่อยู่
เอ้ยกระจอกนิดเดียว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กำลังออก
กระบะเดียวเองใช่ไหมตันหนึ่งอ่ะ
กันมันโอ้โหเยอะ เนี่ยต้อง นู่นน่ะล้นมา
ติดต่อให้ส้ม
นะ
เข้าใจป่ะไอ้คุณปันปันน่าจะมี5,000 ลูก เข้าใจป่ะ แล้วเขา ก็จะกระจายข่าวไปและในที่สุดเดี๋ยวก็จะมีการจัดส่งกันเอง เธอจะไม่ต้องเหนื่อยด้วย ขนุนก็เอานะ เข้าใจป่ะ
ถนนยวงดีหลวงพ่อ
หนูเป็นหน้าหน้า แต่ดก
แต่ตอนนี้กำลังเต็มต้นเลย
หวาน
กี่ต้นปลูกไว้
แม่เขาปลูก
ปลูกไว้เล่นสามต้น
23เหรอ
สาม
3 ต้นเองเหรอ
ถึงสามต้นตก
ถามต้นแต่ดกมาก
เหรอ
ต้นหนึ่งเยอะแยะเลยลูก
ขนุนถ้าอร่อยนี่มันขายเยอะนะ
อร่อยมาก
เริ่มจากนี้ก่อนอันนี้มันเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วใช่ไหม
ที่หลัก
แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมแค่ฉีดฉีดพ่นพ่นปั๊บถึงเวลาก็ ใช้อะไรเกี่ยว หรือใช้ผู้
ไม่ให้สูงแค่เอื้อม
แค่มือถือป
สูงปั๊บต้องตัด
ไม่ให้มันสูงเกินไปปีนไม่ไหวแล้ว
ไม่ให้สูง ไม่ไหว
ปีนตัดไม่ได้ค่ะ
ไม่ต้องเอื้อมแค่ถึง
แล้ว
แค่เอาแค่เราเอื้อมถึง
ตัดมือ
สบายเสวยสุขใช่ไหม เดินเลยหยิบ
ใช่
ใช้ได้
เหนื่อย
อ้าวโชคดีตามนี้นะ ถ่ายวิดีโอมาด้วยนะอย่าลืมนะ
จ้าอาจารย์จ้ะ
น้อย ไอ้คุณปันปันต้องบริหารจัดการ
ไม่
หัวเราะ
เรียนเรียนอยู่ ได้